สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เนื้อคู่ของคุณก็คือราศีที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ ในเรือนภพปัตตนิหรือคนรักคู่ครองก็ได้แก่ราศีมังกรนั่นเองค่ะ ราศีกรกฎคุณเป็นคนหน้าเด็กดูอ่อนกว่าวัยใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเนื้อคู่ของคุณนะสิคะ เขาเป็นคนที่หน้าแก่มาแต่เด็กเลยค่ะ คือเขาจะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ มองอนาคต มองการไกล ซีเรียสจริงจังกับชีวิตในทุกๆเรื่องเลยก็ว่าได้นะคะ รวมถึงเรื่องของชีวิตคู่ด้วย กว่าที่เขาจะตกลงปรงใจเริ่มต้นชีวิตครอบครัวกับใครเนี่ย เขาจะต้องคิดแล้วคิดอีกคิดรอบด้าน ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าเขาจะมีครอบครัวช้าหรือว่าแต่งงานช้านะคะ ก็ต้องเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละ เนื้อคู่ของคุณเขาจะเป็นคนประเภทเดอะแบกจ้า ก็คือแบกรับภาระปัญหาความกดดันอะไรทั้งหมดไว้ที่ตัวเองเลยนะคะ แต่ว่าชาวราศีกรกฎคุณไม่ต้องไปแสดงความสงสารเห็นใจเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ก็คือยอมรับในตัวเขาเข้าใจคอย support และให้กำลังใจนะคะทำตัวให้เป็นเหมือนบ้านนะ นึกถึงเพลง Home ขึ้นมาเลยค่ะ ก็คือเป็นที่พักใจนะคะ เวลาที่เขาเห็นหน้าคุณแล้วรู้สึกผ่อนคลายหายเหนื่อย อบอุ่นหัวใจนะคะ อยากนอนหนุนตักอะไรอย่างนี้ นั่นแหละค่ะจะทำให้คุณได้ใจเขาไปเต็มๆค่ะ คือว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาเป็นคนเก่งมากเก่งสุดๆ คิดอะไรเป็นตรรกะซับซ้อนซ่อนเงื่อนหลายชั้นนะคะ คุณคิดตามเขาไม่ทันหรอกค่ะ หัวจะปวด ทางที่ดีนะคะ คุณทำตัวให้หล่อๆสวยๆ ให้เขาเห็นแล้วชื่นใจว่าโลกใบนี้ยังมีสิ่งที่งดงาม แล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นานมาก เนื้อคู่ของคุณเขาจึงเป็นคนที่ทำอะไรได้นานๆ ซ้ำๆเดิมๆ ไม่ค่อยเปลี่ยนนะคะ อย่างเช่นถ้าเขาชอบกินข้าวกระเพราเนี่ยเขาก็จะกินอยู่อย่างนั้นแหละทุกๆวันซ้ำๆเดิมๆนะคะ ไม่มีเบื่อหน่าย นอกจากนี้นะเขาก็จะเป็นคนที่ชอบคิดมากอ่ะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ เวลาที่เขาอยู่กับคุณนะ อาจจะดูเหมือนว่าเขาไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้สนใจฟังในสิ่งที่คุณพูด เพราะว่าเหมือนเขามีอะไรในหัวอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณก็ต้องเข้าใจนะว่าธรรมชาติเขาเป็นแบบนี้แหละ ไม่อย่างนั้นเขาจะหน้าแก่หรอ แล้วคู่ของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงสุดๆเลย เพราะฉะนั้นคุณอย่าทำอะไรให้เขาเอ๊ะนะคะ ห้ามหว่านเสน่ห์เด็ดขาด หรือว่าถ้าคุณชอบคบกับเพื่อนเพศตรงข้ามเนี่ย หรือว่ายังติดต่อกับแฟนเก่าเนี่ย แค่นี้เขาก็รู้สึกไม่สบายใจไม่พอใจแล้วนะคะ และเรื่องสำคัญนะคะ คุณเคยทำอะไรกับเขาไว้ เขาจะจำแม่น คือเป็นคนที่จำแม่นเวอร์นะคะ บอกเลย เพราะฉะนั้นคุณอย่าได้ไปโกหกเขาเป็นอันขาด เพราะเขาจะจำได้ ถ้าหากคุณพูดไม่ตรงกันนี่เป็นเรื่องเลยนะคะ